ผมมีของขวัญวันแม่ให้ด้วยนะ
อะไรเอ่ย
เจ น
ว้า
รถ
ว ขอบคุณค่ะ
ของขวัญของลูกจะเป็นเครื่องบินนะคะ
ของขวัญวันแม่เหรอคะ
เป็นของขวัญวันแม่ทุกสิ่งนะครับของน้องชมพูก็มาถ่ายเหมือนกัน
อ้าวน้องชมพู สวัสดีค่ะ ไหนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรา
ส
น้องไมกี้แล้วก็อยู่ช่อง PMikey family นะครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่อนุบาลอะไรคะ
1/4นะครับ
โรงเรียนอะไรคะ
มันเปิดประตูได้ด้วย
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีครับ
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรเอ
กิจ่กรรม
ย
อวยพรการ์ดวันแม่
อวยพรการ์ดบอกรักแม่นะคะ แล้วทำไมเด็กๆถึงรักแม่คะ
เพราะว่าเขาคือความรักของแม่ครับ เพราะทุกคนคือเด็กดี
เด็กดี น้องไมกี้รักคุณแม่เท่าไหนคะ
เท่าฟ้าเลยครับ
ไหนลองอธิบายความรักที่มีต่อคุณแม่สิคะ
ความรักเนี่ย มีแค่ผมเท่านั้นนะครับ รักแม่ นะคะ
รักแม่เหรอคะ
มีแค่ผมนั่นแหละเป็นคนรักแม่
อืม รู้ไหมว่าทำไมพี่ไมกี้ถึงรักคุณแม่
ผมเป็นคนเด็กดี เป็นเด็กดีนะครับ
เป็นเด็กดีนะครับ
เด็กๆต้องเป็นเด็กดีถึงแม่ถึงจะรัก
อ๋อแม่ถึงจะรัก
ขอให้หมามีมีสุขภาพแข็ง แรง นะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาเราจะมาบอกรักหมามีและ ที่นี่บอกรักจริงๆนะ
จัดมาเลยค่ะ
บอกรักแบบกอด
จัดมาเลยค่ะ
มันจะมีจะบอกรักแม่ผมรักมากเลยนะ
อืมไหนลองกราบที่มือแม่สิคะ โอ้ขอบคุณค่ะ
ผมจะให้เนาะ นี่ผมได้ของอวยพรให้มามีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวเหมือนเต่าน้อย
โถน่ารักจังเลย
เต่าน้อยตัวกระจิ๋ว
ตัวเล็กแค่ไหนคะ
เฮ้ยเท่านี้
เขาจะอายุยืนยาวใช่ไหมคะ
เขาจะอายุยืนยาวจนโต
เหมือนมามีเลยใช่ไหมคะ
เป็นเต่าตัวใหญ่
ว้าว
นี่เขาตัวจากตัวเล็กนี้ปิ้ง เล็กเท่านี้
วันแม่ปีนี้ก็ขอให้ลูกเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆนะ
ตามมาที่ ตามันตัวเท่านี้นะ
โอเค
นี้เพิ่นก็จะชี้ปิ้ง
ขอบคุณค่ะ